หน้าตาเขาก็จะทรงมนๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนจะกล่องนะ แต่ว่าเป็นมนๆกระทัดรัดนะ เล่าให้ฟังนะครับสำหรับ LEAPMOTOR B สิบ เนี่ย จริงๆในเรื่องของ Model Year เขาเป็น Model Year ในปีนี้เลยนะครับ คือเป็น Model Year ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เริ่มส่งมอบที่จีนจริงๆเนี่ยในช่วงเดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า สี่ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ ถือได้ว่า เป็นโมเดลที่สดใหม่มากนะครับ แล้วก็เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยไวมาก ไวพอๆกับพวก Deepal เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า ไวพอๆกับ Jaecoo ไฟว์ ไปเลยนะครับ ถามว่าความสดใหม่มันดียังไงนะครับ ความสดใหม่ก็แน่นอนว่าคุณก็จะได้เรื่องของ ความทันสมัยในเรื่องของดีไซน์นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ หลายๆอย่างก็จะถูกพัฒนาใหม่นะครับ นั่นเองนะครับ ยิ่งช่วงนี้การพัฒนาของเทคโนโลยีทางด้าน อี วี เนี่ยมันก้าวกระโดดด้วยนะครับ ถ้าคุณได้แพลตฟอร์มที่ใหม่ล่าสุด หรือว่าตัวรถที่ดีไซน์ใหม่ล่าสุดเนี่ย กว่าที่คุณจะตกรุ่นเนี่ยมันก็อีกนู่นเลยนะตั้ง สามสี่ ปีข้างหน้าเลย นะครับ กว่าจะ minor change ก็น่าจะมี สามสี่ ปีอยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐานของการทำรถยนต์อยู่แล้ว รุ่นนี้นะครับถูกทำตลาดในจีนเป็นครั้งแรกนะครับ ในช่วงเดือน สี่ ปีนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเข้าสู่ ตลาดในกลุ่มประเทศทางยุโรปด้วยนะครับ ในช่วงนี่แหละนะครับ แถวๆ quarter สาม quarter สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ได้ไก่กานะครับ ไม่ได้ทำตลาดในไทยในอาเซียนอย่างเดียว ทีเด็ดอีกอย่างนึงนะครับของรุ่นนี้คือไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์มที่สดใหม่ที่สุดของ LEAPMOTOR นะครับ นอกจากสดใหม่ในเรื่องของโมเดลด้วยแพลตฟอร์มก็สดใหม่ด้วยนะครับ เขามาพร้อมกับแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Leap นะครับ Leap เฉยๆนี่แหละครับ L E A P Leap สามจุดห้า Platform นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดของ LEAPMOTOR และ บี สิบ เป็นรุ่นแรกที่ใช้แพลตฟอร์มนี้ครับ นี่คือความน่าสนใจของ LEAPMOTOR B สิบ นะครับ ถามว่าแพลตฟอร์ม Leap สามจุดห้า เนี่ยมันดียังไง จริงๆเนี่ยแพลตฟอร์มนี้ มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับสถาปัตยกรรมแบบ แปดร้อย โวลต์นะครับ ก็คืออย่างที่เราทราบกันนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็น สี่ร้อย โวลต์ถูกไหม ก็จะรองรับการชาร์จใดๆก็แล้วแต่นะครับ ประสิทธิภาพในการที่ บริหารจัดการเรื่องของความร้อนนะครับ เรื่องของ การขับเคลื่อนเนี่ยก็จะไม่ดีเท่า แปดร้อย โวลต์ แปดร้อย โวลต์ก็คือจะเป็นอีก gen หนึ่งของแพลตฟอร์มของรถ อี วี นั่นเองนะครับ เป็น gen ล่าสุดนะครับ จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสามารถในการชาร์จไวขึ้นนะครับ มีการระบายความร้อนได้ดีนะครับ มีการจัดการพลังงานได้ดี แต่แต่แต่นะครับ ต้องวงเล็บว่ารถรุ่นที่จะมาทำตลาดในในบ้านเราเนี่ย มันจะเป็น แปดร้อย โวลต์ไหมนะครับ เขาจะเอา แปดร้อย โวลต์มาไหมเนี่ย ไม่มั่นใจนะครับ บอกเลยว่า ไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าราคาเลขหกเนี่ยได้แปดร้อยโวลต์เนี่ยมันก็เกินไปนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวมารอดูว่าสเปคในไทยเนี่ยจะเปิดมายังไงนะครับแต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาเป็นแปดร้อยโวลต์นะครับส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นที่ขายที่เนปาล ก็ไม่ใช่แปดร้อยโวลต์นะครับเป็นเป็นกึ่งๆเป็นสี่ร้อยโวลต์นะครับ มารอดูว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับถ้ามาแปดร้อยโวลต์นี่ ผมว่า เอาเรื่องนะครับจะเป็น บี เอส ยู วี รุ่นแรกที่เป็นแปดร้อยโวลต์เลยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ จริงๆรุ่นนี้เรื่องของความปลอดภัยนะครับเขาไปขายในยุโรปอย่างที่ผมบอกไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับได้รับมาตรฐาน Euro เอ็น แคป แล้วนะครับห้าดาวเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการชนนะ ก็เป็นรุ่นที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็ได้ผ่านมาตรฐานด้วยนะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ บางรุ่นเนี่ยเพิ่งเพิ่งเริ่มสร้างในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถูกไหมจริงๆก็ ก็ยังไม่ได้ผ่านมาตรฐาน Euro เอ็น แคป ห้าดาวก็มีนะครับบางรุ่นที่เข้ามาขายในไทยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับมาตรฐานด้านความปลอดภัยอีกด้วยนะครับ เรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ รุ่นนี้จริงๆเนี่ยเรื่องของขนาดของขุมพลังขับเคลื่อนเนี่ยไม่ค่อยได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับเรียกได้ว่าเป็นขุมพลังที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับเขาจะมาพร้อมกับมอเตอร์ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบกิโลวัตต์นะครับ คิดว่ารุ่นที่ขายในไทยก็จะเป็นสเปคนี้แหละนะครับ จริงๆที่จีนมันมีสองแบบขุมพลังแบบหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลวัตต์ กับตัวนี้ครับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลวัตต์นะครับคิดว่าเขาจะเอาอย่างหลังเข้ามา แรงม้าก็จะอยู่ที่ราวๆสองร้อยสิบแรงม้านะครับประมาณนั้นแล้วก็แรงบิดไม่ได้โดดเด่นมากนะครับสองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรนะครับ จริงๆถ้าเทียบกับพวก บี วาย ดี Atto ทรี เนี่ยน่าจะด้อยกว่าด้วยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละเป็นขุมพลังที่เน้นใช้งานทั่วๆไปนะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็จะอยู่ที่แปดวินาทีนะครับก็ก็แพ้พวก บี วาย ดี Atto ทรี พวก เอ็ม จี เอส ไฟว์ พวก เอ่อ Deepal เอส ศูนย์ห้า นะครับก็พูดให้นึกภาพประมาณนั้นเลยเนี่ยถึงแม้ว่ามอเตอร์เขาจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะฮะแต่เขามาพร้อมกับมอเตอร์เคลื่อนอยู่ล้อหลังนั่นเองนะครับวางมอเตอร์อยู่ข้างหลังนะฮะก็จะเป็นอีก หนึ่งรุ่นของ บี เอส ยู วี นะครับที่เป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมี Deepal เอส ศูนย์ห้า นะครับมี เอ็ม จี เอส ไฟว์ นะครับที่เหลือเป็นขับหน้าหมดเลยนะครับรุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีทีเด็ดตรงที่เป็น มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมว่าดูแบบไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไป นะครับกำลังดีนะครับกำลังกลมกล่อมเลยนะพวงมาลัยแบบ D shape นะครับ ดีไซน์ก็จะออกไปทางแบบว่า รุ่นพี่เขานั่นแหละนะครับ ซี หนึ่งศูนย์ ตัว LEAPMOTOR ซี สิบ นะฮะ มีความคล้ายๆ Aion เหมือนกันนะผมว่า Aion ยู ที อะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมมองเนาะ นะครับทรงแบบว่าแนวแบบสวยแบบน่ารักน่ารักนะครับ ไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับ พับนอนได้แคมปิ้งได้มาพร้อมกระจก panoramic นะครับวงเล็บว่าเฉพาะรุ่นท็อปอะนะ นะครับตามนี้เลยมีม่านบังแดดมาให้นะฮะ ด้านหลังก็มีแอร์หลังมาให้นะครับเบาะก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ นี่ไงฮะเบาะหน้าก็พับราบได้นะครับ เอาหัวหมอนออกแล้วก็พับราบได้ สามารถนอนเหยียดขาทำกิจกรรมใดๆก็ได้นะครับในรถนั่นเองนะครับ ที่เด็ดหนึ่งอย่างคือมี frunk มาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ ยี่สิบห้า ลิตรนะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็ผมว่าใช้งานในเรื่องของความอเนกประสงค์ได้ นะคุณจะเอาไป แช่เบียร์นะครับแช่เครื่องดื่ม คุณจะเอาไปบรรทุกทุเรียนนะครับบรรทุกอาหารที่มีกลิ่นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็ทำได้ หรืออาจจะใส่รองเท้าเก็บรองเท้าอะไรเงี้ยไม่อยากให้กลิ่นเข้าไปในตัวรถ นะครับใดๆก็แล้วแต่รุ่นนี้ก็มี frunk มาให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี นะครับก็มีสองแบบนะสเปคที่ขายที่จีนแล้วก็ต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ ส่วนตัวท็อปเนี่ย หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวทีนี้คิดเป็นระยะทางวิ่งเอามาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แล้วกันนะครับที่ใช้ในไทยแล้วกันนะครับตัวเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับประมาณนั้นเลยนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ก็จะกลายเป็นตัวเริ่มต้นของเขาก็จะ มีระยะทางวิ่งไกล ผมว่ามันเท่ากับตัวท็อปของ Atto ทรี เลยนะ นะครับแล้วก็มากกว่าเอ่อ Jaecoo ไฟว์ นะครับ เอ่อมากกว่าตัวเริ่มต้นของพวก เอ็ม จี เอส ไฟว์ ด้วยนะครับผมว่าตัวเริ่มต้นเขาก็คือตัวท็อปในหลายๆรุ่นนะครับแล้วก็เท่า Deepal เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า ด้วยในเรื่องของระยะทางในการวิ่งแต่ที่เด็ดอยู่ที่ตัวท็อปครับตัวท็อปเขาให้แบตใหญ่ถึง หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่ง คิดเป็นระยะทางในการวิ่งแบบ เอ็น อี ดี ซี นะก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับก็จะเยอะขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งก็จะไปเทียบเคียงกับพวก เอ็ม จี เอส ไฟว์ นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ เอ็ม จี เอส ไฟว์ ก็จะมีคู่แข่งแล้วนะครับในกลุ่มที่ที่เป็น บี เอช ยู วี นะครับในเรื่องของการวิ่งไกลแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่ทำลายสถิติเรื่องของการวิ่งไกลได้นะครับในในรุ่นที่เป็น Aion V นั่นเองนะครับหกร้อยกิโล นะครับรุ่นนี้ก็น่าจะห้าร้อยกลางๆนะครับสำหรับตัวท็อป พวกระบบช่วยขับ เอ ดี เอ เอส เนี่ยมีมาให้ทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อปนะเท่าที่ผมไปสืบสเปคต่างประเทศมานะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ซี นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Centering ก็มีนะครับ เตือนการชนด้านหน้านะครับเบรกฉุกเฉินพวก Blind Spot Warning Door Open Warning Lane Departure Warning ต่างๆนานา Rear Cross Traffic Alert นะครับเรียกได้ว่าเป็น เอ ดี เอ เอส ในเวอร์ชั่นที่ สูงกว่ารุ่นเก่าๆที่ที่ขายอยู่ในบ้านเรานะครับ ก็มีมาให้ครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับส่วนอื่นๆก็เยอะแยะเลยนะครับ ไล่ไม่หมดนะครับ <laughs> ในเรื่องของสเปคแล้วก็ออปชันของ LEAPMOTOR บี สิบ นะครับ จริงๆเนี่ย คิดว่าเขาจะมาทำตลาดบ้านเราในสองรุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นเขาบอกว่าเปิดที่เลขหกถูกไหมแน่นอนว่ารุ่นท็อปก็น่าจะเปิดที่เลขเจ็ดนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ ผมว่าเดือดนะ ถ้ามองแค่ตัวรถอย่างเดียวในเดือด นะครับ ตัวท็อปเขาสมมติราคาเจ็ดแสนอ่ะเจ็ดแสนเก้าแล้วกันอ่ะเก้าจริงๆเนี่ยสเปคเขาผมว่าเทียบเคียงกับ เอ็ม จี เอส ห้า เลยนะครับ แต่ว่า เอ็ม จี เขาได้เรื่องของความน่าเชื่อถือในหลายๆด้านนะครับ รุ่นนี้มันก็ต้องเสี่ยงนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวรถอย่างเดียวเนี่ยผมว่า ผมว่าดีเลยนะน่าสนใจเลยนะครับ ส่วนตัวเริ่มต้นเขาสมมติว่า หกแสนเก้าหมื่น แล้วกันนะ เอาแบบว่า max max เลยนะฮะ ก็ยังน่าสนใจ หกแสนเก้าหมื่น ในสเปคที่ผมว่าดีกว่า บี วาย ดี Atto ทรี ตัวท็อป ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น ด้วยซ้ำไปนะดีกว่าแทบทุกด้านเลยนะครับ บางด้านอย่างเช่นขุมพลังโอเคอาจจะด้อยกว่าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอื่นๆเนี่ยเรื่องของความทันสมัยเรื่องแพลตฟอร์มก็นั่นแหละค่อนข้างจะจะดีพอสมควรนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลวัตต์เยอะนะนะครับในรุ่นที่ราคา หกแสน เนี่ย นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลวัตต์ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ตัวท็อปหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลวัตต์ก็แปรผันตาม เรื่องของขนาดแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับ ก็ถ้าคิดให้เห็นภาพเรื่องของ C rate นะครับหรือว่าอัตรา ความเร็วในการชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่เนี่ย สาม ซี เลยไหมเนี่ยเกือบเกือบ สาม ซี เลยนะครับ ค่อนข้างไวนะ ทำให้เนี่ยการชาร์จ ดี ซี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ปกติรุ่นรุ่นทั่วๆไปนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงไหมรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆยี่สิบนาทีนะครับประมาณนั้นนะครับ ประมาณยี่สิบนาทีเลยก็มารอดูว่าสเปคไทยจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นชาร์จไวแบบ สองถึงสาม ซี แบบนี้หรือเปล่า นะครับ พูดไปตั้งเยอะนะครับลืมบอกขนาดของตัวรถเลยนะครับจริงๆขนาดของตัวรถเขาพูดให้ภาพง่ายก็คือก็จะ ประมาณพวก บี วาย ดี Atto ทรี นั่นแหละนะครับแต่ว่าในเรื่องของ ground clearance เขาก็จะค่อนข้างสูงนะตามสเปคที่บอกมาคือสิบแปดเซนนะครับสิบแปดเซนติเมตร นะครับเหมาะมากสำหรับบ้านเราที่จะลุยน้ำท่วมนะครับสำหรับ ในฤดูฝนก็แล้วแต่นะครับใครที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองน่าจะทราบดีว่าความยากลำบากในการใช้รถ อี วี ในช่วงฤดูฝนเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับก็นั่นแหละนะครับเป็น ความน่าสนใจของ LEAPMOTOR บี สิบ นะครับ จริงๆสองรุ่นย่อยเนี่ยแตกต่างอะไรบ้างนะครับก็จะมีเรื่องของแน่นอนว่าขุมพลังเหมือนกันนะครับแตกต่างกันแค่เรื่องแบตเตอรี่นั่นเองนะครับระยะทางในการวิ่งนะครับการชาร์จ เอ ซี เนี่ยเท่ากันนะครับสิบเอ็ดกิโลวัตต์นะครับ ก็ศูนย์ถึงร้อยก็น่าจะราวๆที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับส่วน ดี ซี ก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับก็จริงๆมันเท่ากันนั่นแหละแต่ว่า มันต่างกันที่ขนาดของแบตมันก็เลยทำให้เรื่องของกำลังอาจจะต่างกันหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องของความไวเนี่ยเท่ากัน กับอื่นๆเหมือนกันหมดเลยเรื่องของ safety ก็ให้มาหมดเลย เอ ดัส ให้มาเหมือนกันหมด เรื่องของล้อสิบแปดนิ้วนะครับให้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้ทั้งสองรุ่นย่อย จะมีต่างในเรื่องของเบาะปรับไฟฟ้านะครับที่รุ่นเริ่มต้นจะไม่ได้นะครับอันนี้สเปคที่ต่างประเทศนะ นะครับแล้วก็พวกเบาะเป่าลมอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ถ้าตัวเริ่มต้นก็จะได้เป็นเบาะแบบ manual นะครับประมาณนั้นนะฮะไฟตกแต่งในห้องโดยสาร ambient light นะครับก็จะไม่ได้นะครับในตัวเริ่มต้นนะแล้วก็ลำโพงเนี่ยก็จะได้หกตัวนะหก หกตำแหน่งแต่ว่าตัวท็อปจะได้สิบสองตำแหน่งนะครับระบบอุ่นพวงมาลัยนะเออผมเคยได้ยินเหมือนกันเพิ่งเคยได้ยิน <laughs> ระบบอุ่นพวงมาลัย นะครับตัวท็อปให้ตัวเริ่มต้นไม่ได้นะครับแล้วก็พวกวัสดุตกแต่งที่เป็นหนังใดๆประมาณนั้นนะครับที่จะมาในตัวท็อปตัวเริ่มต้นไม่ได้ นะครับแล้วก็พวก rear rear glass พวก privacy glass ตัวเริ่มต้นไม่ได้ ฝาท้ายไฟฟ้าตัวเริ่มต้นก็ไม่ได้นะครับเรื่องของ กระจก panoramic ด้วยเพราะม่านเนี่ยนะครับตัวเริ่มต้นก็จะไม่ได้นะครับก็ค่อนข้างจะตัดเยอะพอสมควรนะตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปนะ นะครับเนี่ยระบบ กระจกมองข้างพับแบบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ได้ในตัวเริ่มต้นนะครับตัวท็อปให้มานะครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของความต่างระหว่างตัวท็อปกับตัวไม่ท็อปนะครับ ถ้าให้แอดมินสรุปคร่าวๆความน่าสนใจของรุ่นนี้คืออะไรนะครับ ถ้าในมุมมองแอดมินนะ มองว่าเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลครับน่าสนใจมากเป็นโมเดลที่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ก็กว่าจะตกรุ่นก็อีกนานนะ สามสี่ ปีแน่นอนนะครับกว่าจะตกรุ่น ดีไซน์ลงตัวครับทั้งภายในภายนอกผมว่าลงตัวเลยนะครับสวยแบบยุโรปเลย นะฮะเรื่องแพลตฟอร์มนะครับเด่นจริงแพลตฟอร์มใหม่เอี่ยมนะครับใหม่สุดของ LEAPMOTOR เลยนะ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับเพื่อแปดร้อยโวลต์ด้วยนะครับหมายความว่า มันสามารถอัปเกรดเป็นแปดร้อยโวลต์ได้นะครับถ้าเขาทำมาแบบนี้ นะก็มาลุ้นอีกทีว่าประเทศไทยจะให้เป็นแบบไหนมานะครับ ซึ่งถ้าให้แปดร้อยโวลต์มานี่ก็ น่าจะว้าวพอสมควรนะผมว่าน่าจะแตกตื่นพอสมควร นะแต่ว่าถ้าเป็นสี่ร้อยโวลต์ก็ก็ตามนั้นนะครับก็ไปใช้จุดจุดแข็งด้านอื่นมาแข่งนะครับ อื่นๆก็จะมีเรื่องของมี frunk ด้านหน้าเนื่องจากเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับจุดเด่นก็จะทำให้พื้นที่เหลือด้านหน้าก็จะใช้ ทำเป็น frunk นั่นเองนะครับเพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับออปชันฟังก์ชันผมว่าให้มาเต็มเหมือนกันนะครับให้มาเต็มแล้วก็ชาร์จไว วิ่งไกลไหมวิ่งไกลนะครับถ้าเทียบในกลุ่ม บี เอส ยู วี ทั่วๆไปเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยผมว่าวิ่งไกลสุดๆเลยนะนะครับตัวท็อปก็ มีสูสีแค่ แค่ เอ็ม จี เอส ห้า แล้วก็เป็นรองแค่ Aion V แค่นั้นเลยใน segment นี้นะครับ นี่คือความน่าสนใจของ LEAPMOTOR บี สิบ นะครับ บี สิบ ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องของ Marketing เรื่องของ After Service เนี่ยนะครับหลังการขายเนี่ยทาง พี เอ็น เอ หรือว่าพระนครยนตรการเนี่ยจะสื่อสารออกมาให้ลูกค้าได้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่จะขายอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าถามว่าหลังการขายทำไงนะครับ คุณมีระบบการจัดการอะไรยังไงไหมมีอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าสื่อสารออกมาได้เนี่ยผมว่าลูกค้าก็น่าจะเชื่อมั่นระดับหนึ่งและทำให้ยอดขายของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หวังว่าคุณจะเอาข้อนี้ไปคิดด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเพราะถ้าถ้าเป็นผมผมจะทำอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นถ้าไม่ทำเนี่ยก็น่าจะลำบากอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตัวรถคุณจะเจ๋งจริงนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยคุณยังคงเป็นรองชาวบ้านเขาอยู่นะครับ